ไปโกงไปกินไปดงไปแดก
เออ เออ
ไอ้คงไอ้คุย
เอ้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ได้
อยากกินอะไรกันอยากกินอะไรกันพี่น้องพี่น้องพี่ชาติ
ของดี
หนูจะให้เมนูอร่อยเลย มีให้เลือก เค เอฟ ซี พิซซ่า แล้วก็โอมากาเสะญี่ปุ่น
เอา
ๆห้าพันเลยนะโอมากาเสะนี่ห้าพันเลย
เอา
อุ้ย
นะ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่โอมากาเสะแบบซูชิเฉยๆอ่ะเออ
ซูชิดีกว่า โซจิโซจิเลย
เลือกมาโหวตมา
เป็นคำ
โซอา
หนึ่งเมนู
โซชิยี่สิบคำ
เค เอฟซี
เอาอะไรดี
ดีกว่ามั้งหรือว่าพิซซ่าดี
เอาโซชิ
เอาอะไรดี
พี่เก๋าด้วยอ่ะถามคุณยายก่อนเลย
ถามคุณยาย คุณยายอะไรดีครับ
คุณยายเอาอะไรดีคะ บิวเลือกมาหนึ่งเมนู
ปวดหัว ยายปวดหัว
เค เอฟ ซี พิซซ่าซูชิเลือกมาหนึ่ง
พิซซ่า
พิซซ่าโอเค
พิซซ่าหนึ่ง
อ่ะพี่เก๋า
เค เอฟ ซี แล้วกันครับ
เค เอฟ ซี พี่น้อง
พิซซ่า
พิซซ่า
เคเอฟซี
ตัวเอาอะไรตัวอะไร
พิซซ่า เค เอฟ ซี
เอาสองอย่างเลยเหรอ
เอาสักอย่าง
ใช่
เอาอย่างเดียวดิ
สองอย่างอะกูอยากกินเยอะไง
งั้นเอาพิซซ่าด้วยแล้วในนั้นก็จะมีเกิ่งมีไก่มีอะไร
มีเกิ้ง
เออใช่เอาเกิ่งเอาเกิ่งใช่
มีเยอะๆเลยอ่ะ
เอาเกิ้ง
เอาเกิ่ง
เอาเกิ่งไม่เอาไก่
เอาเกิ่ง
เอาเกิ่ง
งั้นเดี๋ยวเราจะสั่งเกิ่งสั่งไก่อะไรมาให้เต็มระบบ
สั่งกงสั่งกุ้ง
เออ
ไปโกงไปกินไปดงไปแดก
เออ เออ
ไอ้คงไอ้คุย
เอ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BOYOSHI Channel ตามที่เราเปิดคลิปกันมานะโหย
มึงเปิดมาจากเครื่องคลิปแล้วมึงเพิ่งมาหวัดดี
วันนี้นะคะพี่โบไปเห็นคลิปไวรัลคลิปนี้เลยที่เขาแบบต่อแถวกันเพื่อที่จะเล่นเกมโยนขวดน้ำแบบนี้เอาพี่ชาติโยน
นี่ โยนอย่างนี้
เออเนี่ยไม่ได้แดกเพราะว่า
นี่นี่โยนงี้โยน
คนที่
โยนงี้
โยนที่ตั้งขวดน้ำได้จะสามารถกินอะไรก็ได้แล้วคนที่โยนไม่ได้ก็คือต้องไปต่อแถวใหม่ต่อแถวใหม่โอเคป่ะเดี๋ยวพี่โบขอตัวสั่งอาหารอะไรให้เต็มระบบเต็มโต๊ะเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะอิ่มใครจะอด
A few moments later.
ไอ้เหี้ยกูจะทำงาน
เฮ้ย
ไปนั่งที่อื่นไป
โอ้ยเดี๋ยวถ้าเบิกไม่ได้แล้วจะเบิกเรียงตัวเดี๋ยวก่อนถ้างานเสร็จไม่ทันอ่ะ
เราจะซ้อม เราจะซ้อมงานกัน
เจี๊ยบตัดไม่ทันเบิกลงหน้าก่อน
ส้นตีนเลย
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยก็ยังจะทำอุ้ย
น่ะ เออ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ไหมได้ไหม
พี่น้อง ได้
สุดยอดอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เอามาเอาอย่างนี้เอามาสมมติว่าสมมติว่าโดน
เฮ้ยเอาอะไรก็ได้ถ้ามันตั้งได้เอาเลย
ได้ได้ถ้าตั้งได้ก็คือได้กิน
อย่างนี้เอามา เฮ้ยแต่ว่า
กูทำได้ไงวะ
นี่นะคะ
ป่าตั้งป่าตั้งน้องมาน่าดู
ซ้อมกันนะ
อืม
เออ
เกือบตั้งได้
เฮ้ยอันนี้มุมแคบว่ามันตั้งโต๊ะหน้าบ้านเลย
ได้เดี๋ยวเราจะไปตั้งโต๊ะหน้าบ้านกันไป
ไป
นี่ยังไงก็ไม่ได้นี่ดูดิตัว
เอามาขวดหนึ่ง เอามาขวดหนึ่ง
น้องซ้อมใหญ่เลยอ่ะกลัวไม่ได้กินอ่ะ
Target locked.
วันนี้ทุกคนนะคนนะ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันแน่นยังวะ
ใครทำ ใครทำ
ทำไมมันแน่นยังวะ
ใครโยน เมื่อกี้ใครโยน
เบน ทำไมแม่นจังเลย
แน่นเลย
รอช็อตนี้มานานแล้ว
Why are you crying?
เห็นแล้วทิ้งด้วย
โยนยังไงวะตัว
ก็โยนอย่างนั้นแหละ มันมันยงโยนต่ำๆแค่นี้พอแล้ว
Three thousand years later.
มา
เพิ่งจะได้แดกเขาแดกหมดไปแล้วมั้งแบบนี้โยนแบบปุ๊บนี่ตั้งบนหัวเข่าป๊อกนี่นะ
เอาลองดิลองดิอะ
ไม่ล้ำนะไม่ล้ำนะผมมางี้เลยอ่ะ
เออเออ
เอาไปตัว
เฮ้ย
ไปตั้งโต๊ะดีกว่าป่ะตอนนี้นะบอกเลยเรารออยู่นะ
ซ้อมซ้อม
เฮ้ยเราให้
เฮ้ยทำได้ ทำได้ทำได้
เฮ้ยเฮ้ยทำได้เว้ย
เอาเว้ยหนูไม่อดแล้วไม่อด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ไงวะ
เฮ้ย
เก่งนะ
นี่นี่
นี่ เอ้าเหี้ยไม่ลงอีก
เฮ้ยไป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 พี่
กี้ทำ
อ้าว
เฮ้ย
จานละพี่
ว้ายไปเลยไปเลยไปเลยไปต่อแถวเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ตบได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัสมึงบ้าเปล่าเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้
เฮ้ย
เออปัญญาอ่อน
เย้หมดเวลาซ้อมแล้วหมดเวลาซ้อมแล้วมาค่ะทุกคนตอนนี้พิซซ่ามาถึงแล้วมาเราจะมาเริ่มแข่งขันกันเลยกติกามีอยู่ว่านะคะถ้าใครนะคะโยนขวดน้ำ
มึงนะคะน้อยๆหน่อยได้ไหม
นะคะนะคะนี่โยนแล้วตั้งแบบนี้นะคะจะได้กิน
นะคะ
ไม่เอานะคะ
ได้กินจนกว่าคนถัดไปจะสามารถตั้งได้อีก
เฮ้ย
พร้อมไหม เริ่มค่ะไป น้องมิว
โยชิเร็วโยชิเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โยชิเร็ว
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
ได้แล้วเหรอ
ได้แดกยังวะ
ว้าย
เฮ้ยเกิด
เอาเอา
เฮ้ย
หมดเลย
ไอสัตว์กูไม่อยากนึกภาพพี่หน่องแม่งได้นางแดกเลย เฮ้ย
ใช่ใช่
ไอ้ มันได้แดกแล้วเชียว
ลมพัดลมพัด
เอ้า
เฮ้ยโยชิได้ตั้งเอ้าโยชิตั้งได้ไปกินเลยไปกินเลย โยชิไปกินเลย
จะมีใครได้กินไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี่มันเพิ่งเริ่มเกม
เออ
เออรอบมัน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ได้
นั่งนั่งนั่ง
ไปกินเลยแล้วช้าอ่ะช้า
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลย
ไม่ทันนะ
ถ้าพี่ตั้งได้ปุ๊บเบนจะอดกินทันทีเลย
อ่าว่าแต่ช้า
ทำไม่ต้องเลือก
เฮ้ย
เฮ้ยกินสบายเลยว่ะ ยังแดกสบายเลยว่ะ เฮ้ยมียั่วด้วยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเบนอิ่มแล้วนะ
เฮ้ยไปไปลุกไป ลุกไป
อดแดกสิมึง
บิวโยนให้ได้บิวโยนให้ได้มันจะได้ไม่ต้องกินเฮ้ยพ่อพ่อโยนให้ได้ พ่อโยนให้ได้
โอ้ย ไม่ได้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  เอาแม่ อ้าวเอาแล้วนะ
เร็ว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 มันจะได้หยุดกิน
ไป
ไปไปไป ลงมาลงมา
ออกไป โอ้ยเหี้ยทำไงวะ โอ้ยหย่อนไงวะ
เฮ้ย
เอาเว้ยกินอะไรดีนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมแม่งเบิ้ลวะ
อร่อยมากเลยเอาไก่อะอร่อยมากเลยเอาไก่อะ
จะตบปากฉีก
เฮ้ย
อะไรวะเบนได้อีกแล้ว
อร่อยมากอร่อยมากใช่ไหม
ไอ้เบนมันเก่งเว้ย
เบนแม่งได้สองรอบแล้วอะ
บิวบิว บิวโยนเลยน้อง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 
เฮ้ยเป็นมันกินสบายเลย เฮ้ย
น้องได้แล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไป มันไหลแล้วเหี้ยเร็ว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 ไอ้ตัวนี้เนี่ย เฮ้ยเร็ว
ไอ้ยิ้มเร็วใส่กำลังเร็ว
ไอ้สัตว์
ไป สวยสวย
เร็ว
สวยเลย
เร็ว
ตายตาย
เร็วไอ้เหี้ยหมดแน่ ไม่ได้แดกแน่เลย
เร็วๆใครก็ได้
ตายตาย
ใครก็ได้เร็ว
ตายแล้ว
ไป
เอามันออกมาที
พี่เก๋าพี่เก๋าเร็ว
เอามันออกมา เอามันออกมาเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ย้
โอ ย
โอ้ยตายตาย
เร็วเร็วทำให้ได้ดิหวังเลยหมดนะเว้ย หมดนะเว้ย
อยากเตะปากมัน ก็เตะไม่ได้
พี่น้องอิ่มยัง
อิ่มยัง อิ่มยัง มึงอิ่มยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้ว
ไอ้น้องมึงอิ่มหรือยัง
เดี๋ยวยายหยิบให้ยายหยิบให้
โอ้โหแรงไปว่ะ
เฮ้ยมันไม่มีใครดักได้เลยวะ
เออไอ้เหี้ยเอ้ยของมันเข้าไอ้หน่องจริงเร็ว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 ไอ้หน่องอิ่มได้สัตว์เฮ้ย โอ้โหยิ้มยั่วด้วยแม่งยั่ว
ออกไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้หน่องไม่อยู่ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว ไอ้หน่องอยู่ตื่นเต้นเมื่อกี้กดดัน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหมดเลยชงเชีย
มีการล่อนด้วย
ยังไม่ได้กินเลย
มีการล่อนด้วย
ยังไม่ได้กินเลย
อด
ไก่ไก่
โอ้ไม่ได้เลยอะไรวะ
โอ้โห
พัดไข่พัดไข่
โอ้โหเข้าแถวด้วย
อยากอยาก
เฮ้ยนิดเดียวเองนะพี่
พัดไข่
พ่อซ้อนได้เลย พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดูได้แล้วนะ
ไปเลย
พี่เจี๊ยบไปดูพ่อพ่อซ้อนได้เลย
ดูพ่อดูพ่อพ่อ โอ้โห ถึงขั้นต้องเอาทรายขึ้นมาเลยอ่ะทรายใส่เลยอ่ะ นี่นะคะไป พ่อกำลังซ้อน
ไม่ได้ไรสัตว์ เอาสักครั้งสาธุ
นะโม
โอ้ยตอนซ้อมมือตอนซ้อมคือพี่เต๋าได้ตลอดเลยนะ
โอ้ยทะนุ่งทะนุ่งน้องไอตัวนี้น่ากลัวเฮ้ย
มามา
พอพอเว้ย
ใครจะยิงเลยบ้างเนี่ย
อุตส่าห์ไปฝึกซ้อม
เร็วๆอิ่มแล้ว
ดิวมาถึงไปยังอ่ะไอ้
ให้มันหน่อยดิ
เฮ้ย
เร็ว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 
น้องอยู่นะ
ได้แดกกับเขาเลย
โอ้ยไม่ใช่ช้อนด้วย
เร็วๆเดี๋ยวคนอื่นตั้งได้มึงไม่ได้
เตรียมช้อนอยู่ เตรียมช้อนอยู่เตรียมช้อนอยู่
โอ้โหอันนี้ลีลาเขาเยอะมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆมึงเคี้ยวเร็วๆประเดี๋ยวคนอื่นตั้งได้มึงอดเอา
โอ้ลงมาพอดีพี่ ฮึบปั๊บอ้าว
เฮ้ยตัวโอ้ย ไอ้ออกมา โอ้ยดูดิมันรีบใหญ่เลย
โอ้โหคอแห้ง
โอ้โห
เฮ้ยเหลือให้บ้างเหลือให้บ้างเหลือให้บ้างเหลือบ้าง
โอ้โห
ตะวันด้วยตะวัน
วางในมือด้วยวางเลยวางเลยมือด้วยวางเลย
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
วางในมือวางเลย อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คนคิดอะไรไม่ได้กินเลย
เฮ้ย
ไม่ทำไมมัน
หงุดหงิดเลยจ่ายตังค์ไม่ได้กินเลย
นิดเดียว
สัตว์น้ำตาจะไหล
ไม่ต้องให้นั่งแบบไม่ต้องให้นั่ง
ตั้งเลยลูกตั้งเลย
โอ้โห อร่อยมันไส้มันไส้มันไส้
โอ้โห
ไม่
เฮ้ย ไหนหืออยู่
แต่หัวแต่ลีลา
แล้ว
รีวิวเอาแม่งอิ่มแล้ว มันเป็นอะไรวะ
พลังมาพลังมา
แน่
เฮ้ยมาเว้ยครั้งนี้เอาเว้ยเราได้กินพิซซ่า
เฮีย
กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ไอ้มึง
เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ
นี่อะไรโกง เห็นอยู่
ว่า
เอาไงดีวะพวกเรา
แดกๆไปเถอะ
ฮะยังไง
ไม่ต้องสนใจคอนเทนต์แล้ว
ยังไง
ไปเลย แล้วคอนเทนต์แล้ว
มามามาก่อนแล้ว
เดี๋ยว
แดก
ไอ้สัตว์ สรุปแล้วใครเก่งสุดเนี่ยไม่รู้
ไม่มี
อืมแต่ว่าการเล่นแล้วกินด้วยวิธีเนี้ยรู้สึกมันอร่อยว่ะ
ไม่รู้อ่ะรู้สึก
มันหลายๆคน
แม่แม่ให้แม่ให้แม่อันนี้แบ่งให้แม่เขาหน่อย
ทีหลังเล่นเกมอื่นได้ไหมเล่นเกมนี้รู้สึกจุกไงไม่รู้
ทำทำไมวะ
ไม่รู้
มันได้ความลุ้นไง
นี่นี่นี่โอ้โหหน้าตาแบบ
ยังไม่ได้กินพิซซ่าเลยอ่ะ ไม่ทันตลอดเลย
ของพี่ของพี่ตั้งในสองรอบแต่แต่ละรอบนี่นานๆทั้งนั้นเลย
คือคนที่นานที่สุดนี่คือนี่เลยนะคนนี้เลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ตัวนี้โม่
ใช่ใช่
ไอ้เครื่องโม่
จะช้าจะเร็วอ่ะมันก็จกยับเหมือนกันเดิม อันนี้น่าจะเป็นไก่มือสองของฉัน
โอเคไป
ปิดคลิป
ปิดคลิปค่ะทุกคนเอาเป็นว่า
อยากเลี้ยงทุกคนแต่มันแบบมันต้องมี challenge กินหน่อย
เออลองไปทำตามนะทุกคนสนุกกว่าที่คิดนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะเล่นเกมแบบนี้ก็เว้ยน้ำลายไหล
คนคิด
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะวันนี้โบโยชิไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
รอบหน้าขอเป็นซูชิ
ค่ะ
ครับรอบหน้าขอเป็นซูชิ
เจอกันรอบหน้าค่ะ